สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงนั่นเองนะคะและหากท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกหากท่านเกิดในลัคนาเมถุนท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีเมถุนทุกท่านคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2566 ท่านจะดวงดีด้านใดบ้างมีเรื่องอะไรบ้างหรือไม่ที่ท่านจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพื่อที่ว่าท่านฟังแล้วท่านจะได้มีสติในการทำงานและการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นเอาละค่ะมารับฟังกันเลยนะคะขอเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกช่วงเดือนนี้ชาวราศีเมถุนดวงเปิดดวงดีขึ้นนะคะเป็นช่วงที่คนรักและเมตตาคนนิยมชมชอบปากมีเสน่ห์พูดจาน่าเชื่อถือโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีพูดอะไรออกไปคนเขาก็เชื่อที่สำคัญช่วงนี้เหมาะแก่การพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์เพราะท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นได้รับผลประโยชน์สูงสุดทำสำเร็จท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดขอให้ลุยให้เต็มที่ออกพบปะลูกค้าอย่ารอให้ลูกค้าเดินเข้ามาหาอยากเสนองานเสนอโปรเจกต์กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ากับลูกค้า ดีลงานตกลงผลประโยชน์ต่างๆท่านทำได้เลยค่ะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ช่วงดวงดีปากมีเสน่ห์คนรักและเมตตาอย่าอยู่นิ่งๆอย่าอยู่เฉยๆนะคะที่สำคัญช่วงนี้การงานของท่านนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะงานที่ท่านจะได้ทำในช่วงนี้ถือว่าการงานราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นท่านจะมีข่าวดีจากงานที่ท่านทำค่ะแต่มีแต่นะคะในช่วงนี้หรือหากท่านฟังก่อนเดือนพฤศจิกายนขอให้ท่านเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเอาไว้ได้เลยนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้งานของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างบางท่านนะคะถึงขั้นต้องย้ายงานย้ายอาชีพกันเลยก็มีนะคะ ซึ่งบางอย่างตัวท่านเองก็อาจจะคาดไม่ถึงฉะนั้นในเมื่อเรารู้ดวงล่วงหน้าเราก็เตรียมรับมือให้ดีๆและไม่ว่าท่านจะเปลี่ยนแปลงไปใน ทิศทางใดก็ตาม ขอให้ท่านมีสติที่สำคัญ หากท่านเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาจริงๆ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม และท่านจะค้นพบโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานเพิ่มขึ้น มีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆ จะมีคนช่วยเหลือผลักดันด้วยการยื่นข้อเสนอดีๆให้กับท่าน ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ คนในที่ทำงานก็อาจจะทำให้ท่านอึดอัดใจอยู่บ้างนะคะ มีงานยากให้ท่านเข้ามาได้สัมผัส งานในช่วงนี้ท่านมักจะได้ทำงานยากงานหิน เป็นงานที่คนอื่นไม่ค่อยอยากจะทำแต่ท่านจะได้ทำ แนะนำเคล็ดลับนิดนึงนะคะ ช่วงนี้หากท่านมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น ให้ท่านเร่งลงมือทำ อยากจะนำเสนออะไรให้พูดออกไปอย่างเงียบ อยากจะเริ่มต้นทดลองทำอะไรใหม่ๆ ท่านก็สามารถทำได้เลยให้ค่อยๆทำ ค่อยๆเริ่ม ในช่วงเดือนนี้นะคะ หากมีโอกาสดีๆเกิดขึ้น ขอให้ท่านรับเอาไว้ท่านจะทำได้หรือไม่ได้รับเอาไว้ก่อน เพราะว่าวันข้างหน้าเมื่อท่านลงมือทำขึ้นมาจริงๆ หากตัวท่านนั้นเกิดการติดขัดหรือว่ามีปัญหาในการลงมือทำ ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ ท่านใดที่ทำงานประจำนะคะ ช่วงนี้งานเพิ่มขึ้นชัดเจน ภาระหน้าที่การทำงานเพิ่มขึ้น มีดวงได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ท่านไม่ถนัดและยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน เป็นโปรเจกต์ที่ยากและท้าทายความสามารถของท่านพอสมควรบางงานท่านไม่คิดว่าจะได้ทำกลับได้ทำ บางงานถึงท่านไม่อยากทำ แต่ก็ต้องจำใจทำอยู่ดี เพราะเป็นงานที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ มีเรื่องอึดอัดใจอยู่บ้าง แต่ไม่ถึงขั้นที่ว่าท่านไม่สามารถรับมือกับเรื่องราวเหล่านั้นได้ ท่าน ทำงาน ท่านใดที่ทำงานบริการ เซอร์วิส ช่วงนี้ท่านไม่น่าวิตกกังวลใจ งานไม่น่าวิตกกังวลใจค่ะ งานดีลูกค้านิยมชมชอบ จะมีลูกค้าหน้าใหม่ๆเข้ามาใช้บริการท่านเพิ่มขึ้น ส่วนท่านใดที่ค้าขายเหมาะแก่การทดลองนำสินค้าใหม่ๆ มาวางขายกับควบคู่กับสินค้าเก่าๆนะคะ ที่ท่านขายเป็นประจำ และให้ท่านปรับเปลี่ยนหรือว่าพลิกแปลงการขายบ้าง อย่าขายแบบเดิมๆเด็ดขาด แล้วท่านจะใจฟู ขายดีมีลูกค้าเพิ่ม ให้ขยันจัดโปรโมชั่น ช่วงนี้หากท่านให้ใจลูกค้า ลูกค้าจะให้ใจท่านตอบแทนกลับมา บางท่านดวงเปลี่ยนแรงนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น ถึงขั้นย้ายงานหรือว่าเปลี่ยนสายงานไปเลยก็มี แต่ว่าโดยภาพรวมงานดีขึ้นค่ะ หากเกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตาม ก็มักจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา ช่วงนี้หากมีปัญหาให้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือนะคะ จะสำเร็จ เป็นช่วงที่งานยุ่ง เวลาในการทำงานเพิ่มขึ้น เวลาส่วนตัวจะลดน้อยลง จะมีงานเร่งงานด่วน จะได้ทำงานยากงานหินค่อนข้างบ่อย นี่คือสิ่งที่ท่านจะได้สัมผัสแน่นอนในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ และหากท่านงานติดขัดมีปัญหา ให้ท่านเร่งเคลียร์เร่งแก้ไขอย่าเฉยเมยต่อปัญหาเด็ดขาด ให้เร่งเคลียร์งานในมือจะเป็นผลดีต่อตัวท่านมากที่สุดนะคะ มาที่การเงินของชาวราศีเมถุนกันบ้าง ช่วงนี้ขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายให้มากๆนะคะ อย่าเพิ่งตามใจตัวเองมากนัก ถ้าวางแผนการใช้เงินได้ก็จะดีมากๆ เพราะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านหมุนเงินหนักมาก เพราะภาระค่าใช้จ่ายของท่านเพิ่มขึ้น รายจ่ายจุกจิกจะมีมาตลอด รายจ่ายบางอย่างท่านไม่คิดว่าจะได้จ่ายละกลับได้จ่าย จะมีรายจ่ายที่ท่านนั้นนานๆจ่ายเพิ่มขึ้นมาด้วย จะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องจ่ายเงินเป็นระยะระยะ รายจ่ายบางอย่างต่อให้ท่านไม่อยากจะจ่าย ท่านก็ต้องจำใจจ่ายออกไปอยู่ดี เพราะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นั่นเองนะคะ รายจ่ายที่เกี่ยวกับบุคคลภายในบ้านบางคนจะเพิ่มขึ้น มีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพ หากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเอง ก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนในครอบครัวของท่าน หมดเงินไปกับการเดินทางไปนั่นมานี่ ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งเครียดนะคะ อย่าเพิ่งเครียด เพราะในเมื่อเรารู้เรื่องล่วงหน้า ถือว่าเราโชคดีที่สุด เพราะเราจะได้ไม่ประมาทมีสติในการใช้จ่ายมากขึ้น มาฟังเรื่องดีๆด้านการเงินของท่านกันบ้างดีกว่าค่ะ ช่วงนี้ท่านมีดวงได้เงินพิเศษจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งเป็นเงินที่ท่านนั้นไม่ได้ได้ เป็นปกตินะคะ เงินพิเศษคือเงินที่นอกเหนือจากรายรับที่ท่านได้รับเป็นประจำค่ะ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ การเงินถือว่าหมุนได้นะคะ ถึงแม้ท่านจะมีรายรับเพียงช่องทางเดียวก็ตาม เป็นพ่อบ้านแม่บ้าน เป็นคุณตาคุณยายวัยเกษียณ ยังไงท่านก็จะไม่มีคำว่าเงินขาดมือเด็ดขาด เพราะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support ด้านการเงิน ช่วงนี้คนเมตตาและนึกถึง จะมีคนซื้อนั่นซื้อนี่มาให้ หรือว่ามีคนเลี้ยงอาหารอร่อยๆ และเมื่อใดก็ตามที่ท่านจำเป็นที่จะต้องใช้เงินขึ้นมาจริงๆ ท่านก็จะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ แต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับแต่ละท่านนั้น จะขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านเป็นสำคัญ แต่ขอบอกให้ท่านนั้นคลายความวิตกกังวลใจนะคะว่าในช่วงเดือนนี้ท่านจะมีสิ่งดีๆด้านการเงินเกิดขึ้น จะได้สิ่งของที่ท่านอยากได้นะคะ จะได้สิ่งของที่ท่านได้มาแล้วมีความรู้สึกว่าภูมิใจ ขาดเงินก็จะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่าง การเงินรอดแน่นอนค่ะ มีกินมีใช้เสมอ แต่ขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ ในช่วงเดือนนี้ และควบคุมอารมณ์ให้ดีๆ เพราะช่วงนี้ท่านนั้นหัวร้อนพร้อมที่จะปะทะคารมได้ทุกเมื่อ ให้มีสติและควบคุมอารมณ์ให้ได้ ระมัดระวังคำพูดที่แรงๆ หลีกเลี่ยงการปะทะคารม ไม่ว่าจะกับใครก็ตาม ระวังจะเดือดร้อน เพราะคำพูดที่ท่านพูดออกไปโดยที่ไม่คิดเสียก่อน มาที่การทำบุญของท่านกันบ้างนะคะ ช่วงนี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาล บริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ การศึกษา หรือช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแล หรือหากท่านสะดวกทำบุญในรูปแบบใดท่านก็สามารถทำได้เลย แต่หากท่านไม่สะดวกที่จะทำบุญด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบได้ ก็สวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆนะคะ ข้าขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนทุกท่าน ดวงเฮงดวงปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ